อยู่หลังวิหารท่าน นะครับ ส่วนท่านไหน วันนี้แล้วหนอแม่ออกศรัทธาได้มากิ๋นมาตาน ปี้น้องเอาอา อย่างก็ว่ากั๋นไป เขียนไปก็เปิ้น ยังได้ตานไปหา ผู้มรณะจุติต๋ายแล้วเจ้า เอ๋ยเนาะ วันนี้ขอบคุณละปี้น้องนั่นเล่า ขอบคุณแตนตุ๊เจ้าตี้ได้หันศรัทธา ขอบคุณจาดนักและขอบคุณจาดหนายายปานีแหลมกาเปิ้นเอามาตี้นี่ ตำมะหนุนก็ดีพร้อมด้วยลาบจิ๊นนั่นเจ้า ขอบคุณยายปานีนะเจ้าเน่อ เจ้า เปิ้นนั่งจะลู่ด้วยเอาเน่อ นะครับ ขอบคุณนะครับเน่อ ตางชมรมอันกวางตุงเปิ้น พูดแต่ยายเต้นหันนั้นเปิ้นประกอบอาหารตังหลายอะเนาะ ขอบคุณเปิ้นเนาะ ครับ ตอนนี้หลวงป้อพระธรรมวชิราธิบดี หลวงป้อก็ได้ตรวจงานแล้วเนาะ แต่ละจังหวัด จังหวัด หลวงป้อเปิ้นก็เป๋นคนเจียงฮายนะ หลวงป้อเป๋นคนเจียงฮายนะครับนะ เฮาโจคดีครับ ปี้น้องคนเมียงเฮานี่โจคดีตี้มีหลวงป้อเจ้าวัดวัดเบญจมาบพิตรเป๋นคนเมียง ก็เลยได้ฮับเมตต๋าหลวงป้อตลอด วันนี้หลวงป้อได้มาหื้อกำลังอกกำลังใจ๋กับพระหนุ่มพระเณรเห็นน้อย ได้หื้อกำลังใจ๋กับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรตี้ได้มาฮ่ำมาเฮียน ตอนนี้ท่านไหนเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ที่กองอำนวยการของเรา ก็เปิดให้ท่านได้ร่วมทำบุญกันนะครับ ณ ตอนนี้ท่านไหนที่จะร่วมทำบุญ มาปู๋จากั๋นได้นะเจ้าเน่อ บางคนเดินทางมาจากจังหวัดเจียงใหม่ ปี้น้องดอยเต่า ปี้น้องอำเภอฮอด นำชมรมอาจ๋ารย์วงศ์เจริญอยู่ปู๊น ปี้น้องอันพะเยา เฮาก็อยู่ตังหน้าวิหารติดเมืองแป้ฮะ เอาปี้น้องนะหน่อย การของเรานี่ ท่านใดจะสอบถามอย่างก็เจิญได้นะครับ เจิญได้ ได้กิ๋น เตวบุตรเตวดาเจ้าตังหลาย อันปกปักฮักษา ณ วัดเบญจมบพิตรนี้จุต๋นจุองค์ ขอหื้อบันดาลดลหื้อบรรดาป้อแม่ปี้น้อง ตี้ได้เดินทางมา โรคาพยาธิเจ้าตังหลาย เป๋นต้นว่าราชภัย โจรภัย มรณะภัย อัคคีภัย อันตรายตังหลาย อย่าได้มาถูกมาต้อง ปูป๋าปลาเคราะห์ พร่ำพร้อม มามีเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์บ่หลับบ่ตื่น เหลียวเตียวเหลียวผ่อ ต่อหน้าลับหลัง อันมีเคราะห์บ่คืนบ่หาน อันมีเคราะห์บ่วันบ่ฮู้ เคราะห์ไหลไปด้วยน้ำ เหมือนน้ำกิ้งกังกาตกจากใบบัวใบบอน ขอทุกท่านเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ท่านต้องมีแต่เคราะห์ 13 วันน้ำ 15 ขอให้ทุกท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ มาแล้วที่กองอำนวยการของเรา มาปู๋จากั๋นได้ ก๋านเฮาก็จะมาทุกปี๋นะครับ